พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ
ครับการนี้เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
รับพร ตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุลาปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา จันตุสาภาโร โค วินาสตุมาเตมภวัตวันตราย สุขีเทคายุโกภวะอภิวันทนาสีเล บุทธาปจายโนจ ตารโอธรรมวัฏ ยุวันโนสุขัง ภาลังอายุโดภารโดทิโร วันนันโดปฏิภาณโด สุขาสันดาตเมธาวีสุขังโสอาจิกาจติ อายุงดตวาพลังวันนางสุขันจะปฏิภาณโด ติคายุยาสวาโหติยะทายะทุปปาชาติติ ภาวะตุสาภมังกาลังราคันตุสาปเดวตา สาปพุทธานุภาเวนะสดาสุทิภวันตุเต ภาวะตุสาภมังกาลังราคันตุสาปเดวตา สาปธรรมานุภาเวนะสดาสุทิภวันตุเต ภาวะตุสาภมังกาลังราคันตุสาปเดวตา สาปสังฆานุภาเวนะสดาสุทิภวันตุเต
ครับ ต่อไปก็จะได้ เตรียมพร้อมนะครับในการใส่บาตรนะครับวันนี้ก็ได้รับความ วัดประชาคมวนารามนะครับ วัดป่ากุงนะครับโดยพระอาจารย์ถนอมบุญยกโลได้นำคณะสงฆ์ มาออกรับบิณฑบาตวันนี้นะครับแล้วก็ผมได้นำเรียน เป็นเบื้องต้นแล้วนะครับวันนี้ต้นบุญใหญ่หลายท่านของจังหวัดร้อยเอ็ดเรานะครับก็ได้ โครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ข้าราชการนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปนะครับก็เป็นวันปิดเช่นกันนะครับที่วัดบุรพาภิรามนะครับโดยพระเดชพระคุณท่านพระสุขุมวาดเวทีเจ้าคณะจังหวัด รองเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เจ้าวาดวัดบุรพาภิรามพระอารามหลวงนะครับก็จะเป็นองค์แสดงธรรมนะครับ หลายท่านนะครับก็ เรียนถามนะครับออกพรรษาแล้วยังจะมีอีกไหมนะครับโครงการนี้ก็เรียนว่าก็จะมีอยู่สืบต่อขึ้นคืนนะครับโครงการตักบาตรทุกวันอาทิตย์นอกพรรษาก็ยังจะมีอยู่นะครับโครงการธรรมสวนะนอกพรรษาก็ยังจะมีอยู่นะครับทางจังหวัดโดยสำนักงานวัฒนธรรมแล้วก็ สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนะครับก็จะได้ขับเคลื่อนนะครับนำเรียนแจ้งต่อพุทธศาสนิกชนให้ได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับในการเข้าร่วมโครงการทั้งสองโครงการในรอบพรรษานะครับส่วนในเทศกาลเข้าพรรษาวันนี้ท่านวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดท่านอธิการตั้งใจนะครับพร้อมทั้งบุคลากร ในสำนักงานนะครับก็ ขอยุติในการดำเนินงาน ลำดับขั้นตอนพิธีการเพียงแค่นี้นะครับก็พบกันอีกครั้งก็ตอนสายในวันนี้นะครับแล้วก็ตอน เทศกาลออกพรรษานะครับอีกช่วงหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะขับเคลื่อนทั้งสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดและก็สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนะครับวันนี้ทั้งผู้อำนวยการสำนักพุทธนะครับแล้วก็บุคลากรท่านก็เดินทางมาร่วมประกอบพิธีด้วยนะครับก็ขอยุติเพียงแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ
กราบนมัสการพระเถรานุเถระ คณะสงฆ์ทุกรูปด้วยความเคารพ กราบสวัสดีท่านพุทธศาสนิกชนนะครับ สำหรับ สัปดาห์หน้านะครับวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเป็นวันออกพรรษา ก็ขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนทุกท่านนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด จะจัดพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในเทศกาลออกพรรษาณสถานที่แห่งนี้นะครับหรือว่าถ้า ติด เต็นท์กวนข้าวทิพย์หรือว่ายังไงก็จะพระสงฆ์วัดบึงพระรามชัย ทั้งวัดนะครับหมดวัดประมาณร้อยกว่ารูป มารับบิณฑบาต ในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเป็นวันออกพรรษา ก็ขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมทำบุญตักบาตรเนื่องในเทศกาลออกพรรษา พร้อมกันเพื่อสร้างบุญบารมี สำหรับ โครงการทำบุญตักบาตรวันอาทิตย์นอกเทศกาลเข้าพรรษา ที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด รับผิดชอบเป็นฝ่ายเลขานุการก็จะ เริ่มดำเนินการในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับก็เป็นการทำบุญตักบาตรทุกวันอาทิตย์ตลอดปี ทั้งในเทศกาลและก็นอกเทศกาลเข้าพรรษา ส่วนในวันที่ สิบหก ตุลาคมซึ่งเป็นเป็นวันออกพรรษาก็เป็นกรณีพิเศษนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนทุกท่านได้มาร่วมทำบุญตักบาตรโดยพร้อมเพรียงกัน ขอนำเรียนทุกท่านเพื่อโปรดทราบเป็นเบื้องต้นครับผม